สวัสดีครับ ช่างภูธรโต้งเจริญยนต์นะครับ วันนี้เรามาดูอาการไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับของ All New D-Max นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดนะครับ ผมได้ทำการตรวจเช็คของของชุดรีเลย์นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ ตรง ตรงใต้คอพวงมาลัยนะครับ คันนี้ก็คือ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายไม่ติดนะครับ มันจะมีเสียงกระพริบเร็วนะครับ มีเสียงกระพริบเร็ว ผมตรวจเช็คดูหลอดแล้วนะครับ หลอดไม่ขาดนะครับ แต่มันฟิวส์ไม่ขาดหลอดไม่ขาดนะครับ ไม่มีสัญญาณไฟไปที่หลอดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้าย ผมก็เลยได้ แกะ รีเลย์นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวออกมาดูนะครับ ก็คือ ฝาครอบรีเลย์ไฟเลี้ยวก็จะจะเป็นฝาสีเทานะครับ แต่พอดีผมใช้ไขควงแกะ มันก็เลยแตกนิดนึงนะครับ อันนี้อาการมันสาเหตุมันก็คือ มดนะครับ มดเข้าไปนะครับ เข้าไป ทำให้หน้าคอนแทค ของ รีเลย์ไม่สัมผัสกันนะครับ จะมีมดเข้าไปนะครับ ก็ผม ทำความสะอาดโดยการใช้ ทินเนอร์ล้างนะครับเคาะออกมาก็จะมีเศษมดนะครับ มีเศษมดนะครับเข้าไป ก็เอาทินเนอร์นะครับทินเนอร์ล้าง แล้วก็ทำความสะอาดหน้าคอนแทคโดยการใช้กระดาษทรายหรืออะไรก็ได้ครับขัด ให้มันสะอาด นะครับ แล้วเราก็ไปลองทดสอบดูนะครับ รีเลย์นะครับดูจากภาพนะครับ รีเลย์มันจะมีสองตัวนะครับมีซ้ายและขวานะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับ มันจะอยู่ ขวามือนะครับขวามือ ตัวขวามือนะครับ ส่วน ฝั่งขวาก็จะอยู่รีเลย์ตัวซ้ายมือนะครับสลับกันนะครับ ถ้าเกิดใครไปเจออาการแบบนี้ก็ จะแกะดูทั้งสองตัวเลยก็ได้หรือว่าจะแกะดูเฉพาะตัวที่มันมีปัญหาก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้แกะทั้งสองตัวนะครับเพราะว่ามดเข้าไปได้ครับ รีเลย์พวกนี้ มดมันชอบนะครับ ส่วนไฟฉุกเฉินก็จะทำงานพร้อมกันนะครับ ทั้งสองตัว วิธีนี้นี่ครับ เอ่อ เป็นวิธีแก้ไขนะครับแก้ไข ผมว่าน่าจะใช้งานได้นะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดมีการช็อตหรือมีการไหม้นะครับของรีเลย์แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน น่าจะมีอะไรอยู่ในศูนย์บริการนะครับ ข้างนอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ แต่ตัวนี้ผมแก้ไขได้ผมก็เลยแก้ไขให้ลูกค้านะครับพอดีลูกค้าก็เอามาซ่อมแล้วผมไม่มีอะไรจะเปลี่ยนให้ลูกค้ารีบด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับ พอทดสอบแล้ว ไฟเลี้ยวทำงานนะครับ นี่เรามาประกอบฝาครอบเข้าไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ผม ฝาครอบที่มันแกะออกมามันมันมีรอยแตกนะครับ ผมก็เลยเอา หัวแรงบัดกรีใช้ความร้อนเขี่ยๆตรงพลาสติกนะครับ ให้มันแปะแตะ แปะติดกันนะครับ ในตัวรีเลย์นะครับ เพื่อกันฝุ่น นะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบตัวสีเขียวเข้าไปนะครับ วิธีการถอดก็ถอดฝาครอบตัวสีเขียวก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงงัดออก อันนี้เป็นผมประกอบให้ดูแล้ว หลังจากที่แก้ไขทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ครับ วิธีนี้นะครับ ไปลองดูนะครับ ถ้าใครเจอ หรือใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ วิธีประกอบก็ ปลั๊กมันจะหัน ขึ้นข้างบนนะครับ ตัว ตัวล็อกของปลั๊กนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ทดสอบนะครับไอ้กรณีนี้นะครับ ผมเช็คดูฟิวส์แล้วนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ หลอดไม่ขาดนะครับ ลูกค้าก็ ทำให้ดูครอบมันจะมีฝาครอบปิดชุดรีเลย์ไว้นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อยู่ บนขาคันเร่งขึ้นมานะครับ อยู่เข่า ขวานะครับ แล้วเราก็ทดสอบดูนะครับ ถ้าแกะชุดรีเลย์ออกมาแล้วมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้หรือมีการเสียหายที่เรา ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ไม่แนะนำให้ดัดแปลงนะครับ ให้เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนเลย สั่งมาเปลี่ยนนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีทำให้ดูง่ายๆนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ หรือ หรือใครไปทำแล้วได้ผลนะครับ รบกวน คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่างภูธรโต้งเจริญยนต์ครับผม สวัสดีครับ